ความคิดเล็กๆ สามารถเปลี่ยนโลกได้หรือไม่ Yadea เชื่อว่าความฝันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ โดยการใช้พลังงานที่ต่ำกว่า วิธีการเดินทางที่มีสีสันมากขึ้น อิสระมากขึ้น และล้ำยุคมากขึ้น พันธกิจของ Yadea คือทำให้คนทั่วโลกเพลิดเพลินกับการเดินทางที่แสนวิเศษ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Yadea เป็นบริษัทมหาชนแรกในอุตสาหกรรมรถสองล้อไฟฟ้าของจีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Yadea ได้ก่อตั้งฐานการผลิตแห่งแรกในต่างประเทศที่เวียดนาม จากการพัฒนาอย่างรวดเร็วกว่า ยี่สิบ ปี ปัจจุบัน Yadea เป็นแบรนด์การเดินทางระยะสั้นและกลางที่รวมการวิจัย การผลิต การขาย และการบริการ และมีรถจักรยานไฟฟ้า รถสกูตเตอร์ แบตเตอรี่กราไฟน์ แบตเตอรี่โซเดียม อะไหล่ และรถรุ่นอื่นๆ สินค้าจำหน่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก Yadea ถือลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ให้บริการมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน Yadea มีฐานการผลิตหลัก เก้า แห่งในทั่วโลก อาทิ สมุทรปราการ Base Thailand ปักซาง Base เวียดนาม โกตาเบอร์กาซี Base อินโดนีเซีย เจียงซูอูซี Base China เทียนจิน Base China อานหุยจินไจ้ Base China กวางตุ้งชิงหยวน Base China เจ้อเจียงหนิงโป Base China ฉงชิ่ง Base China นิคมอุตสาหกรรมการผลิตระดับสูงของ Yadea มีห่วงโซ่อุตสาหกรรมการผลิตรถสองล้อไฟฟ้าที่ครอบคลุมทุกกระบวนการจากการขึ้นรูปพลาสติก การพ่นสี การเชื่อมจนถึงการประกอบ Yadea เชื่อว่าคุณภาพเป็นรากฐานของแบรนด์ มุ่งมั่นจะทำให้ทุกผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเป็นสินค้าคุณภาพสูง สินค้าของ Yadea เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นด้วยความปราณีตและความคิดสร้างสรรค์ ศูนย์ออกแบบอุตสาหกรรมแห่งชาติหนึ่งแห่ง สินค้ามากมายได้รับรางวัลระดับนานาชาติ เช่น Red Dot Design Award Idea G-Mark และ ไอ เอฟ Design Award ห้องปฏิบัติการ ซี เอ็น เอ เอส แห่งชาติ สาม แห่ง ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี หก แห่ง รวมถึงบุคลากรและทรัพยากรด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีมากกว่า หนึ่งพัน คนทั่วโลก Yadea ได้รับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในด้านพลังงาน ประสิทธิภาพ ความฉลาด และคุณภาพ นอกจากนี้ Yadea ยังมีสิทธิบัตรมากกว่า สองพัน รายการที่เป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรม เช่น แบตเตอรี่กราฟิน Yadea ทิทิฟา โพลาโซเดียมวัน คาร์บอนไฟเบอร์แบตเตอรี่ลิเธียม อินวิวมอเตอร์ส เทคโนโลยีการชาร์จเร็ว การเปลี่ยนแบตเตอรี่ และ เอ ไอ เสียงอัจฉริยะ เป็นบริษัทแรกในอุตสาหกรรมที่สนับสนุน FIFA World Cup สาม ครั้ง เข้าร่วมงาน EICMA มิลาน อิตาลี ติดต่อกัน เจ็ด ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Yadea ได้เปิดตัว Kemper รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงแบบใหม่ ที่มีเทคโนโลยีการชาร์จเร็วในงาน EICMA นอกจากนี้ยังมีรุ่นยอดนิยมอื่นๆของ Yadea เช่น Kines Fire Rider Elite Prime ทั้งนี้ยืนยันความมุ่งมั่นของ Yadea ในฐานะเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ล้ำสมัย Yadea มุ่งมั่นนำเสนอแนวคิดการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปยังทั่วโลก และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักปั่นจักรยานเพิ่มมากขึ้นทั่วโลก Yadea ได้สร้างร้านค้าปลีกมากกว่า สี่หมื่น แห่งทั่วโลก Yadea ช่วยเหลือผู้จำหน่ายทั่วโลกอย่างครอบคลุม ด้วยคำแนะนำมาตรฐานบริการระดับ เจ็ด ดาว การตกแต่งร้าน การจัดแสดงผลิตภัณฑ์ จนไปถึงการฝึกอบรมทักษะการขาย Yadea พัฒนาระบบการสร้างร้านค้าและการจัดการการดำเนินงาน Yadea ยึดมั่นในพันธกิจของตน และมุ่งมั่นที่จะให้บริการที่ดีต่อลูกค้า ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง Yadea พยายามอย่างไม่ย่อท้อเพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยม สร้างความสุขและนำเสนอโซลูชันการเดินทางด้วยรถสองล้อไฟฟ้าที่ยั่งยืนให้กับโลก ความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ของเรายังคงเดินหน้าตามเส้นทางของการให้บริการผู้ใช้ทั่วโลกและก้าวสู่การเป็นองค์กรระดับโลก Yadea ขับเคลื่อนชีวิตด้วยไฟฟ้า